หนี้ที่ให้แม่แม่ยืม
แม่ แม่แฟน
แม่แฟนยืมจะได้คืนเมื่อไหร่คะคุณจอยนะครับ ผมบอกจอยไหนมีหลายจอยนะครับ
คุณจอย
จะได้คืนเมื่อไหร่นะอืมเยอะไหมอะอยากรู้เดี๋ยวลองไพ่ลองถามไพ่ดูอืมอันนี้เราคุณผู้ชมเห็นอยู่ที่ไพ่แต่ว่าหน้าของใบเตยนี่ไม่ตลกนะครับ หน้าจริงจังนะครับ
หนูตลกไม่ได้ ได้คืนยากมาก ยากมากค่ะ
อะไรนะครับ
ได้คืนยากค่ะ
ไม่ได้
เหรอ
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าได้ก็คือ สมมุติเขายืม สิบ บาทอะ ก็ได้ประมาณ
โอ้ดูไพ่ดูเนี่ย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 ดูไพ่เนี่ย
ก็ได้ประมาณห้าสิบ ตังค์หรือบาทเดียวค่ะ
โอ้ได้น้อยมาก
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็สามารถทายได้นะจากหน้าไพ่ไพ่มันบอกความหมายอยู่แล้วเนาะ
เนี่ย นู่นน่ะ sorrow อ่ะเสียใจอ่ะ
อ๋ออย่างเงี้ย คือไม่ใช่เข้าใจพี่แต่ว่าเราเราจะไม่อ่านความหมาย
ใช่ไหม
เราจะไม่อ่านภาษาตัวที่แปล
อ้าวเหรอ
เราดูสีอะ
ใช่เราจะดูสีธีมของ
อ๋อ
ไพ่จะดูเราจะไม่ดูความหมายตามนี้ แต่ว่าเราจะดูสีธีม อารมณ์ของไพ่ความรู้สึกเป็นยังไง นี่คงเครียดอยู่คุณแอร์คงเครียดอยู่อะไรเงี้ยเออ
ค่ะ ค่ะ คิดไม่ตกหรอกค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่ามันจะได้คืนไหม มัน ยากจังเลยเนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติคิดอีกอย่าง ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นแม่ของแฟนเรา อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูทรงเลยว่า เราคงจะต้องคบกับแฟนเราไปอีกนาน ถ้าเกิดว่าเราจะบาดหมางตอนเนี้ยค่ะ แต่ว่ามันไม่คุ้ม มันจะอยู่ มันต้องอยู่กันไป มันอาจจะมีเสียใจบ้าง แต่คิด พยายามเตือนตัวเองมันยากหน่อย เริ่ม ๆ ก็บอก ช่างมันเถอะ ให้เขาไป ช่างมันเถอะ แล้วคราวหน้าเราก็ไม่ต้องให้เขาแล้วนะเราคิดแบบนี้ดีกว่า
เออ
เพราะว่าถ้าเราจะต้องเจอ ต้องใช้ชีวิตกับเขาต่อไปเนาะพี่เนาะ